ครับหลังจากที่ น้ำนะครับได้เข้าทะลักบ้านนะครับ ในช่วงนั้นนะครับ ก็ยังบ่ได้เคยมาดูสวนเลยนะครับ ทีนี้ก็ มีเวลานะครับก็เลยมาดูดูสวนนะครับ เพื่อจะมากรีดยางนะครับ วันนี้ก็เลยมากรีดยางนะครับก็ประมาณนี้ครับ มากรีดยาง ดูสภาพน้ำนะครับ น้ำที่เขาทะลักมานะครับ ดูนะครับ ดูสภาพนะครับที่น้ำป่าไหลหลากนะครับ ครับที่เขาพาลงมานะครับ ดูนะครับ คานะครับ ลมแบบระเนระนาดเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูทุเรียนนะครับว่าหูจะเป็นแบบไหนครับ อันนี้กล้วยหอมนะครับ ทุเรียนที่ปลูกไว้นะครับ ดูสภาพดูสภาพน้ำนะครับ ที่มันพามา โอ้ แบบนี้เลยนะครับ ดูนะครับที่เขาพากันมานะครับ ทุเรียนครับ ต้นนี้นะครับ เห็นไปกับน้ำนะครับ ดูครับดูสภาพนะครับ แต่ต้นนี้ก็ยังอยู่ปกตินะครับ ทุเรียนนะครับ ยังอยู่ปกติ ดูนะครับสภาพนะครับ ก็ไม้นะครับที่ปลูกไว้นะครับ ดูหน้าดินนะครับ ที่เขาพาลงมานะครับ เขาก็พาลงมานะครับ ครับเป็นผลไม้นะครับ นี่ก็เป็นทุเรียนอีกต้นหนึ่งนะครับ ต้นนี้ก็คือ ปกตินะครับต้นนี้นะครับ ครับดูนะครับพายุนะครับได้ พานะครับ ฝน ตกลงมาอย่างแรงนะครับ